ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight กันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่กับฆาตกรอสูร Demogorgon เนาะคือในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่น add-on นกหวีดไร้กาดเนาะโดย add-on เนี่ยผมเคยทำคลิปเล่นไปแล้วรอบหนึ่งก็จะมาเล่นอีกมันดูมันปั่นดิด้วยความสามารถของมันอ่ะจะแจ้งจุดเมื่อมีคนอยู่ใกล้ๆหลุมทันทีโดยที่ไม่ต้องกด skill คลิกขวาชาร์จเหมือนตอนปกติแต่มันแลกด้วยการที่รัศมีตรวจจับจะลดลงเล็กน้อยเนาะโดยผมจะ ใช้ add-on นี้ในการคุมโซนเครื่องปั่นไฟกับโทเทมเนาะโดยมันจะโคตรโกงเลยตรงที่เราจะเล่นในการวางหลุมไปตรงเครื่องปั่นไฟกับโทเทมถ้าใครมาปั่นไฟหรือแค่โทเทมเราอ่ะมันจะแจ้งจุดให้เรารู้ทันทีเลยนะแล้วก็จะทำให้เรากลับไปคุมเครื่องปั่นไฟหรือโทเทมที่เราหวงแหนได้แทบจะทันทีเลยเจ๋งปะล่ะ add-on อีกชิ้นหนึ่งเป็นการเพิ่มความเร็วในการ warp ไปมาระหว่างหลุมเนาะถามว่าทำไมผมไม่เอาปอดกวางไปอ่ะเพราะว่ามันลดหลุมลงสองหลุมอ่ะคือไม่โอเคอ่ะเพราะว่าผมต้องการคุมโซนยังไงล่ะส่วน perk ก็ตามนี้เลยเนาะมีกึ่งจริงความหวังที่เราจะคุมโซนนะแล้วก็ป๊อปเพลงกำเด็กสำหรับกระทืบแรงแล้วก็กันเครื่องสองนาทีสุดท้ายเป็นทานาหรือรักตัวโคตายสำหรับในการถ่วงเครื่องเมื่อมีคนเจ็บก็โอเคตามนั้นนะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันในเกมดีกว่าเนาะ Let's go do โอ้โหแล้วมันด่านของเมเยอร์นะ นี่ตอกแลมคินไปเนี่ยจำไม่ได้มัน มันไม่ขึ้นชื่อตรงขอบจอ ก็ตลกเหมือนกันว่าทำไมช่วงนี้มัน บั๊กเยอะจังเลย มาแผนเดิมแล้วฮะวางหลุมตรงเครื่องก่อนเนาะเดี๋ยวเราวางแล้วเราค่อย มุดไปมาระหว่างหลุมอะเพราะว่าถ้าเราวางไว้เฉยๆ perk มันจะไม่ทำงานนะจนกว่าเราจะเปิดใช้หลุมมันอะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเปิดหลุมก่อน คือเสียเวลามากเลยเนี่ย เอ๊ะไล่วางก่อนเนาะตรงเครื่องเดินกันเดี๋ยวค่อยไปคุมทีหลังอะ นี่ไงเจอเคสละ กำลังวิ่งเข้าจุกเด็กเพลินๆไปปั่นไหม เฮ้ยโดดไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมวางไม่ได้เนี่ยเออ ต้องวางโซนนี้เฉยเฮ้ warp เลยฮะต้องเปิด warp ก่อนอะถึงจะ ได้ใช้อะอย่างเซ็งเดี๋ยวเราค่อย warp อีกรอบนึงนะแล้วก็ไปพังหลุมตรงเครื่องนู้นอะที่เราไม่ได้วางไว้อะ แค่นี้ก็กันได้ระดับหนึ่งกันนะ นี่ไง เฮ้ย ยัง ไม่ต้องตามอะ นี่วางเครื่องนี้ก่อน แล้วก็ไปขึ้นนู้นอะเขาปั่นกันสองคนอะ ไม่รู้ว่าคุยปะ น่าจะคุยนะทันไหมเนี่ย เฮ้ทันอยู่ ไอ้ที่วิ่งออกไปเลยอะ หมายเป็นตอนนี้ผมไม่รู้โทเทมอยู่ไหนอะเดี๋ยวให้ดูก่อน จริงๆผมง้างตีเมื่อกี้ได้เลยเนี่ย เฮ้ โทเทมก่อนโอ้โหโทเทมเกิดนั้นช่างมันฮะ ไล่คนนี้ก่อนเอาให้ล้มไปคนคนไปก่อนนะ ไอ้บิวสวัสดี บิวอยู่คนหนึ่ง โอ้โหคนนี้ปั่นได้เยอะด้วยเนี่ย หมา เฮ้เปิดแผลเข้าไปก่อนเนาะ แล้วก็มาไล่คนนี้ต่อเดี๋ยวน่าอยู่ฝั่งไหนลืม อ๋อฝั่งนี้ เดี๋ยวนี่ใครมาช่วยเนี่ยเอ๊ะช่างมันนะโอ้โหมาดึงเลยอ่ะ ไอ้คนนี้มันเซียนกันจัดๆ ผมเจอตี้แฟมเว้ย เอ๊ะไล่คนแฟมก็ได้ นี่เขาจะลากขึ้นบ้านใหญ่อย่างเดียวเลยเนี่ยคือไล่ยากมากอ่ะมันเป็นจุกเด็กอ่ะ จุกเด็กไปบานตะไทยอ่ะ ดูดิ โคตรเครียด เอาอะไรไปไล่ทันวะเนี่ย มามัน ทันได้อย่างเงี้ยแต่ยากเลยอ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวเราไปคุมโทเทมเราดีกว่าแหลกอะไรเนี่ย คือคงเครื่องเดี๋ยวค่อยคุมก็ได้นี่ดูโทเทมดิเกิดยังห่วย ใครมาก็เห็นอ่ะโอ้ย ปวดหัวใช่ไหม นี่ไง มีคน ปั่นอยู่เลยชื่อก่อนฮะ น่าจะเป็น บิวคนเมื่อกี้แหละที่เราตีล้มไปเฮ้ยสวยเช เดี๋ยวค่อยมุดไปมาเนาะแผนเดิมฮะวางหลุมตรงเครื่องก่อนแล้วอะไรก็ยังไงเยอะเราไล่วางแล้วก็ไล่มุดเลย เฮ้ยอย่าวะรีบปั่นต่อ เฮ้ยมุดไปเลยนะ มาเราไวอยู่แล้ว บัดดีเพื่อน คิดผมไม่เห็นนะ ถามจริงหน้าตานี่ก็จะโดดเหรอ ไอ้บ้านนี้ก็จุกเด็กอะเนี่ย เดี๋ยว มีคนจะ แท้ได้ผมไม่ยอม ผมไม่ยอม นี่จะแค่ได้ผมจริงๆกันเนี่ย เอ๋เพื่อนโอ้โห คอเด็ด ไอ้นี่มันสายเนียน อ่ะเซตแบบห่วงเรียมโคตรๆอ่ะ โอเคโดดหน้าต่างใช่ เดี๋ยวจริงดิ ไม่ยอมนะเดินกลับไปเลยฮะอันนี้ก็จะถอนโทเทมไม่ได้ ไอ้นี่มันสุดจัด เอ๊ะไปถอน คุมเครื่องกันนะ เราไวอยู่แล้ว เดี๋ยวให้กลับมาก็ไม่เสียหายอะไร มาดิเพื่อนเลือกเอา จะคุยหลุมหรือจะแทะโทเทม อ่ะผมก็วับไปกลับเยอะรัว มาน้องเคส เครื่องเดี๋ยวไว้ก่อนก็ได้ฮะด่านนี้มันจุดเล่นเยอะที่เป็นผีเดินตีนี่ก็อยู่ยากหน่อย มาเชสเทนสัน เช ฟาดหลังไว้ก่อน ผมต้องรีบเก็บ stack ให้ได้เนี่ยเดี๋ยวไม่ได้ใช้เกินกินเนี่ย ออกไปนี่ เจ๊ ออกไหนต่อเนี่ย เฮ้ยวันนี้วิ่งยาว เจ๊ตอนนี้ไม่มีใครมายุ่งกับโทเทมผมนะ เจ๊ เขามีตายากนะเมื่อกี้แต่เขาไม่ได้กดอะมองหลังเยอะเกินแล้วก็ ลืมกดเฉยเฮ้ย เฮ้ยมีคนกำลังจะขึ้นไปปั่น หมา วางหลุมเลย เครื่องไหนปั่นนะลืม เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหลืม ลืมดูว่า เครื่องไหนปั่นต่อ เฉเป็นเครื่องนี้ใช่ไหม เป็นเครื่องข้างบนนะเขาน่าจะไม่ได้ปั่นนะน่าจะแท้หลุม นั่นไงสวย ได้สองแตกแล้วมาดิตอนนี้แบบโทเทมค่าใครอย่าแตะ ไหนต่อเพื่อน นี่ไงเจอละ มุดไปเลยฮะเราไวอยู่แล้ว มาเพื่อน ไอ้โดนหน้าต่างเลยอ่ะ คนนี้ใครเนี่ย ปีนบิว มาเพื่อนสวัสดี โหอันนั้น เดี๋ยวมุดดิเอ๋ <laughs> นะเขาออกไปด้านหลังกันนะ นี่ไง เดี๋ยวโหนี่จะแคะโทเทม ผมไม่ยอมนะเดี๋ยว เขาจะแคะให้ได้เลยอะ เออตอนนี้แบบเสียงนี่แบบตึกตักตึกตัก <laughs> นี่อะไรเนี่ยนี่คือปั่นไฟต่อใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยมัน ไอ้นี่โดดหน้าต่างเดียวเลยอะ โคตรเกลียด นี่ไหมนี่ไง เดี๋ยวนะ โหอันนั้นก็จะ แทะโทเทมผม วาร์ปเลยฮะทันไหมเนี่ยโหไม่ทัน ไม่ทันอะเดินดิ่งไปหาโทเทมเลย มาดิไอ้นี่ก็จะแคะให้ได้อะ หมาเพื่อนไม่ยอมนะ ดีนะเอา perk ทานามาไม่งั้นนี่ เขาแคะเสร็จไปละ เฮ้ยไม่โดน <laughs> ไม่โดน ไม่โดนไม่โดนหายละ ที่เดิม ฟาดไปก่อน ตอนนี้เขา <laughs> ทุกคนเหมือนจะรู้จุดเกิดโทเทมผมนะ มาผมไม่ยอมอ่ะผมคุมไปเลยอ่ะ <laughs> ออกไปละ <laughs> ออกเฉยอะไรวะน่ะ เออตอนนี้หลุมผมไม่เหลือแล้ว เอ๊ะ มุดก่อนเลยเดี๋ยวไม่มีแจ้งเตือนนะ มุดให้มันเป็นแจ้งเตือนก่อนเนาะ ตอนนี้ก็จะเห็นผมมุดหลุมบ่อยๆอยู่ <laughs> ก็จะปั่นๆหน่อยนะถ้าน่ารำคาญก็ ขอโทษด้วยแล้วกันเอ๊ะเราจะวางหลุมแล้วมาเลย เดี๋ยวให้ไม่ซีเรียสนะตอนนี้เหลือ สามคนแล้วแล้วก็เครื่องก็ เหลือแค่สามเครื่องนะจะพอคุมได้อยู่ไอ้คนนี้ก็เจ็บอยู่มา ผมเอาคนนี้ล้มเลยนะแต่ว่าโทเทมผมก็ยังมีแจ้งเตือนอยู่เอ้ยล้มเลยใครพุงใครวนกันไม่มีหรอก ไอ้หน้าต่างถ้าไปด่านที่เป็นจุดเล่นแบบมหาศาลมหามารอย่างงี้วะเนี่ย ไปที่ไหนก็มีหน้าต่างมีไม้ให้ล้มอะ คือพอๆกับด่านเกมเลยอะ อันนี้ก็มีเห็นปะ คือเยอะจัดอะ เยอะจัดประหลัดบอกอะ นี่ออกปะ โอ้โหดูดิจุดซิกแซกอย่างเยอะเลยอะ เออ คือไล่ยากมาก หน้าต่างไหม มันตีได้เลยเพื่อนรั้วเนี่ย ไม่ต้องเอาตัวไปยืนชิดไงก็ได้แต่ถ้าชิวๆเนี่ย เหลือสองเครื่องละจะชิวได้อีกนานแค่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวผมรอบรอบนี้ผมจะวางหลุมไว้หน้าเสาเนี่ยนะ คือไม่ใช่หรอกมันจะ stack มันจะครบสามแล้ว คือเรา warp กลับมาน่าจะ สบายสบาย เฮ้ยนี่ไงอยู่นั่น คือ warp ไม่ใช่นะคือเปิด เปิดให้หลุมมันทำงานอะจะได้แจ้งจุดได้อะกี้เสียงหัวใจตรงนี้ไม่ใช่เหรอ นี่ไงเรียบร้อยแล้วบัดดี้เคส เฮ้ยล้มไม้เลยตรงนี้กดตีแหละถ้าตีน่าจะทันอยู่ มา stack พี่ครบสามปะนะ มาสิมา หน้าต่าง โอ้โหนี่มัน จุกเด็กหันษา มีหน้าต่างมีไม้ครบ ล็อกไฟมา หน้าต่างรอดไหม หมาเพื่อน โดนฟาดด้วยกัน โอเค ตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วว่าโทเทมผมเป็นโทเทมอะไร <laughs> มาดิเพื่อนมาถอนให้ได้ดิโทเทมมันอะผมไม่ยอมอะ เอ้าคนที่ตายแล้วอ่ะ ยังเซ็งเลยเอ๊ะแผนเดิมฮะ คุมเครื่องกัน แล้วก็ มุดไปเครื่องไกลกันผมไม่เจอใครเลยเนี่ย เขาน่าจะเนียนสู้หมดละเอ้ยนี่ไงบัดดีพอเด็ด บังเอิญมาเจอกันเฉยแล้วเขาโลกด้วยนะคือพับไม้เลยอะ ใครวงใครวนไม่มียุคนี้ เพเพเพไม้มันมหาศาลจะแล้ว <laughs> ใครวงใครวนไม่มี ไอ้จิวกดเร็วไปอะ เฮ้ยจิวไปกันบีไปเขาวิ่งฉี่เลยกันนี่เจอบิวละ หน้าต่างไหม โอ้โห จุดเล่นแบบ มหาศาลมหามาไม่เข้าไม้นะอันนี้ไม่มองหลังเลยครับคนเนี้ย ข้างหน้าจะลกพอตัวเลยเนี่ยมาน้องคอเด็ด ขึ้นเสาไปก่อน ไม่มีบาร์บีคิวเลยนะประเด็น เคอะไรอ่ะให้เดินหายไปกัน เครื่องที่ผมเห็นบิวขึ้นบ้านหลังเนี้ยแล้วก็ ไม่รู้ไปละตอนนี้หลุมเกิดนะผมว่าผมหาหลุมแข่งกับบิวดีกว่า เอ้ยเอาเลยอ่ะ ดึงมันเพลินเลยอ่ะ เอ้ยไม่ดึงอันนั้นโอ้โหเขาหลุดฮุกด้วยตัวเองด้วยนะถ้ามีคนดึงผมจะสแต็กอ่ะอันนี้หลุดฮุก โอ้โหดวงอะไรเนี่ย ถามจริงนี่ทำบุญวัดไหนเนี่ย อะไรจะ เทพซ่าขนาดนั้นยังไงเจอละ มุดเลยทันไปเนี่ยมาเฮินมา นี่สวัสดีบิวเจอกันเฉย นึกว่าเขาจะวิ่งฉีกเขาไม่ยอมวิ่งฉีกอะ เกลียดด่านนี้เพราะว่าคงแขวนไปเลยดีกว่า แล้วก็ถ้าคนจะเจอหลุมก็ ถือเป็นโชคของเขาแล้วกัน ไม่ใช่อะไรที่เกลียดไล่ละเกมมันนานมากอะเขาเนียนสู้อะ นี่ไงเจอรอยละ ตามรอยไปกันน่าจะเนียนสู้นะดูสักที่หนึ่งแหละแถวนี้แหละ เมื่อกี้รอยชัดมากอะ นี่ไงยังอยู่นี่เลย หาเขาเด็ด เขาตีหน่อยเขาแค่ทีเดียวแค่นั้นแหละดึงทันไหม ไม่ทันโอ้โหเขาทำได้ยังไงคือผมตีล้มไปแล้วแต่เขาก็ยังดึงได้อยู่อะ คือถ้าเป็นเน็ตบ้านเราเนี่ยคือ ดึงสุดแต่ก็ยังแบบโดนตีล้มอยู่เซ็งอยู่ไหนแล้วก็ดึงไม่ได้นะแต่นี่คือเหมือนเขาปิงมากอะ คือโดนตีล้มก็ยัง ทำการดึงได้อยู่ คือเหมือนใช้วิญญาณดึงอะ แล้วก็รอแทงหลังของบิวหมดเนาะเอาให้แขวนขี้เกียจไล่หลายรอบอะ มาผมจะยืนรอไว้แหละปฏิบิว ช่วงนี้เป็นไงบ้าง สถานการณ์โควิด ลำบากทุกคนใช่ไหม โอเคขอบใจที่เดินไม่ใกล้เสาแล้วกัน ถือว่ามันก็ปั่นๆดีนะคือ เหมือนมีอะไรมาวางไว้หน้าโทเทมแล้วก็แจ้งจุดให้ทุกคนรู้อย่างเงี้ย <laughs> คือใครจะมาถอนนี่คือแบบหมดสิทธิ์ถอนอะ โอเคระบบแรงก็ไม่อยู่ คือไม่ชอบการปรับใหม่เลยอะคือมันไม่รู้แรงอะคือประเมินฝีมือเขาไปได้อะไรอย่างเงี้ยโอเค ก็ จี จี แล้วกันนะ โอ้โหเราออก ด่านลัก นี่มันด่านอะไรนะ มันก็รันใช่ไหมเนี่ยจำไม่ได้มันไม่ขึ้นโชว์ ชื่อด่าน มาแผนเดิมอะวางหลุมที่เครื่องเลยแล้วก็เห็นรอยนะเดี๋ยวเรารีบดิ่งพี่โทเทมก่อนนะเดี๋ยวโทเทมโดนคุยเดี๋ยวไม่เล่น เราจะไม่ยอมนะเราจะเราจะพังจุกเด็กเลยฮะ มีคนโดดเรียกเลยนะวอนมากอะ <laughs> วอนในการจุกมากไปก่อนแล้วกันนะนี่ไงรอยอื้อเลย เราจะวางหลุมตรงนี้โอเค เราอยากให้ใครมาแตะต้องโทเทมเราได้ เอ๊ะวาร์ปเลยฮะ คือเราจะเน้นกันโทเทมนะ โอ้โหนี่ปั่นสองใช่ไหมเนี่ย พวกนี้มันสุดจัดว่ะ มีคนวิ่งออกข้าง โอเค ฟาดไปกัน ไอ้นี่ปั่นต่อ นี่มีคน มีคนเนียน ไอ้พวกนี้มันสุดจัดกันมากๆเอาคนเจ็บก่อนฮะ ได้คนเจ็บน่าจะ ง่ายกว่า คือเวลาใครมาแตะเครื่องเราก็รู้นะ นี่บนจุกเด็กไหมเนี่ย จุกเด็ก มาดิขึ้น ขึ้นเอาไว้ก่อนนะ ออกไปแล้วนี่ไง นี่เขาคุยลุมผมด้วยนะ ล้มไหมไหมต้องล้มนะ แหม คนนี้น่าจะจูคมเอาเรื่องเลยเนี่ย ไอ้ตายยากเลยอย่างเซียนพวกนี้มันเซียนจัดๆมาเป็นมา เฮ้ยเอาวะ ผมหลอกโดดนะไม่หลอกโดดเฮ้ยไม่หลอกว่ะไอ้พวกนี้มันอะไรเนี่ยคือนึกว่าเขาจะเชิงหนานะไม่ว่าโดดจริงเฉย ไหนแล้วกัน นี่จะวิ่งเข้าแมททึบใช่ไหม เอาวะ ตอนแรกที่ว่าเขาเชิงหนาเนี่ย คือก็ เดาไว้ว่าเขาจะหลอกโดดแน่นอนอะไรอย่างงี้ เอ้าแล้วเสาที่ใกล้สุดอ๋อนี่ไงบ้านเล็กมาหาเพื่อน ขึ้นเสาไปกันเย้บาร์บีคิวบาร์บีคิวเลยก็ไม่มีให้ตาย วางหลุมตรงนี้เลยฮะเครื่องเนินเนี่ย นี่ไงเจอละเป็นนกเนียคาสันของเราปั่นอยู่ไหนเนี่ยเครื่องนี้ปะเนี่ยเครื่องใกล้เนี่ย นี่ไงจริงด้วย หมา นกเนียคาสัน คือเขาจะวิ่งเข้าจุกเด็กกันอย่างเดียวเลยโคตรเกลียด จุกเด็กไหม โดนด้วยกัน โอเคได้ stack แรกแล้วฮะก็ค่อยๆฟาร์มไปก่อน อันนี้วิ่งกลับจุกเด็กแหละ ยังเกลียด ตรงนี้ นี่ไงโดดเลย มาเพื่อนเราพังประตูแล้วนะ อันนี้รอบยาวด้วยเพื่อนทันไหม เฉ มา <laughs> ขึ้นเสาไปคนหนึ่ง ไอ้ห้องวีอยู่นี่ด้วยแจ่มแล้วเราจะวางหลุมหน้าห้องวีกันคือใครมาดิ กับคุมโซนยับยับเฮ้ ไม่รู้ว่าใครอยู่ไหนด้วยนี่ไงวางหลุมตรงนี้เลยฮะ คือใครลงมานี่รู้หมดอะอะ ตอนนี้โทเทมผมยังอยู่ดีอยู่เลยเนี่ยไม่มีใครมาขุดคุยหรือมีใครเดินผ่านเลยฮะ วางหลุมกัน นี่ไงมีคนลงไปช่วยนะ เรารอ warp ไปเลยฮะ จริงเดินไปก็ได้เนี่ย ไม่ต้องมาไม่เสียเวลาก็ได้ ไอ้เร็วลืม น่าจะ เก็บ stack ก่อน เช เสีย stack ฟรีไปเลยอันนึง <laughs> จุกเด็กแหละโคตรเกลียดอะไรนักหนากับจุกเด็กวะเนี่ย คือคิดอะไรไม่ออกอะวิ่งเข้าจุกเด็กไปก่อนยังเซ็งเลยฮะ ดูเด็กมันก็จะวิ่งโดดอยู่แค่เนี้ย หมาไอ้คนนี้มันเชิงหนา แต่ยากไหมแต่ยากเลย ตายยากไปแล้ว โอ้โหเครื่องละสามเครื่องละ มาลงห้องวีรอบหนึ่ง ที่เดียวไหนวะน่ะอ๋ออ๋อผมอุ้มคนเดินผ่านผมแล้วมันแจ้งเตือน หลอนเฉย คือจังหวะยังหลอนอะ เครื่องการนั้นขี้เกียจไปใช่ไหมเราจะคุมเครื่องแค่นี้สามสี่เครื่องโซนนี้เนาะแล้วอะไรก็จะง่ายกันเยอะ นี่ไงมีคนลงไปละ รอเขาช่วยก่อนเนาะเดี๋ยวค่อย warp ไป เรา warp เร็วอยู่แล้วนี่ไงสวยเลย น่าจะเป็นเดอะไวท์อะเพราะว่า นี่ไง เพราะว่าเขาอยู่ไกลสุดอะ มาเอาคนนี้ต่อเลยอะ มันต้องมีตัวตายตัวแทน คนที่เหมือนจะเชิงหนาเนี่ยแต่ก็ จะบิวค้างได้หน่อย นี่วิ่งวนไหมเดี๋ยวฉีกไปละนี่ไงแมททึบ ไอ้ยี่วะไอ้หมอนี่มันชอบวิ่งฉีก ซิกโซนอย่างเซียนเลย เครื่องไหนวะเนี่ยเครื่องนี้ ไปก่อนนะ คือถ้าโทเทมผม ยังไม่โดนอะไรก็ไปก่อนโอ้โหวิ่งฉีกยาวๆเลยอะ เอ๊ะ กลับไปเครื่องทันไหมเนี่ย เอ๊ะกลับไปเครื่องดีกว่าเขาน่าจะปั่นอยู่นะอย่างเงี้ย คือเขายังไม่คุยกับผมอย่างเงี้ย หมาเพื่อนมา ออกไปละ ไอ้คนนี้มัน ติ๊กไฟได้วะ <laughs> หมา หลุมผมไม่เหลือนะไอ้ยนั้นปั่นเสร็จแล้วด้วยเหลือสองเครือละงานเริ่มหยาบละ มาแต่แตกที่สามเรากำลังมานะ อันนั้นคุยหลุมใช่ไหมเนี่ย โอเค เออ งานหยาบจัดๆโอ้โหนั้นเรียบร้อยหลุมไปละ ผมต้องคุมโซนเครื่องไกลด้วยนะเพราะโซนนี้มันไม่เหลือเครื่องไกลละนี่นี่ไงบัดดี้เดี๋ยวไว้ มา ช่วยไหมถ้าช่วยผมวาร์ปไปนะ stack ผมกำลังมา สวย หมาเพื่อนต้องมีตัวแต่ตัวแทน มาเหลือเครื่องเดียวละเดี๋ยวผมว่าผิดที่มาตรงนี้เฉย หวัดดีน้องเนีย แต่ก็ได้อยู่อะ มาเด้กลืนกินนะ เรียบร้อยละ ตอนนี้เรา เกมเริ่มไหลมาหาเราละแต่ที่แน่คือผมต้อง ไปคุมเครื่องโซนนู้นให้ได้อะเพราะแถวนี้ผมคุมไว้หมดละ คือเหลืออยู่เครื่องเดียวที่ไม่ได้วางหลุมอะไอ้ยหวัดดีน้องเนียอยู่คนนึง ดักเลยครับประเดี๋ยว พวกนี้มันวิ่งซิกโซนกันอยู่แล้ว ออกจากนี้ มาเพื่อนเถอะ ลงไฟเหรอ นะไม่มีใครเดี๋ยวว่างรอร่มไม้เนี่ยเราแขวนนี่เลยใกล้ๆนี่แหละ อีก stack เดียวเราจะโมลิได้นะเฮ้ยข้างนี้มีคนสะกิดไว้ด้วย วางหลุมกันเลย เฮ้ยมีคน หมา ว้าไปอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ มารอบนี้ใครล้มผมโมลิได้หมดแล้วนะ เฮ้ยมีคนเจอเทมผม เดี๋ยว reload ทันไหมเนี่ยเรื่องเอาเพื่อนจะถอนเทมหรือคุยหลุม มา ทันไหม นี่จะพีชีพเพื่อเครื่องไหม เอ้ยเอาว่ะออกเลย เขาเจอเทมผมแล้วคนเดียวมาเอาคนนี้ให้ตายนะ ดีแล้ว หลุม recharge ไวอยู่ ไม่งั้นนี่ชิบหายหมดเลยตายยากอย่างคม คือเขาไม่ได้มองหลังด้วยแหละ กดตายยากแบบเป๊ะเกิน มาเพื่อน เขาน่าจะแชร์ location ให้เพื่อนแล้วว่าเอ้ยเพื่อนตัวเต็มอยู่ดิมานั้นโดดกลับไปเลย โดนหน้าต่างไหมไอ้ยเอาว่ะคนนี้มันเซียนจัด หน้าต่างกันสักทีเออกันสักทีให้ตาย ไอ้มีคนเจอที่ผมนะ ไม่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 ยอมไม่ยอมอันนี้จะ ถอนที่ผมไม่ได้อยู่เนี่ยมีคนถอนคนหนึ่งอะแล้วก็มีคนคุยหลุม เอาว่ะวิ่งออกให้หมดเอาคนนี้ดีกว่า ชวับ มาเราจะเริ่มทำการโมลีนะ <laughs> หวา คือตอนนี้มีสามคนนะที่ รู้ตำแหน่งโทเทมผมละ <laughs> เล่นแบบ ห่วงโทเทมชิบหายอะ เครื่องก็ปั่นไม่ได้นะเพราะว่าใครปั่นด้วยผมรู้หมดอะมาดิมา เฮ้ยมีคนเดินผ่านน้องวี อันนี้จะเข้าจุกเด็กใช่ไหมเนี่ยไหนเพื่อนเอ้ยนี่ไงไอ้นี่มันจะถอนให้ได้วะ <laughs> มาดิ ไม่เป็นแต่ไว้อะเขามีคนหนึ่งที่ รู้ตำแหน่งเหมือนกัน เดี๋ยวโหตกใจหมดนึกว่า ระบบตรวจจับได้ว่าผมตีรู้ไหม มาเพื่อน โมลิคนที่สองเลยละกัน บอกเลยว่าอย่างเซียน คือใครก็มาถอนไม่ได้ ไอ้ยันนี้ปั่นไฟมาผมไม่ได้ปั่นคุย เอ๊ะถ้าคุยผมก็ไปวางหลุมนะนะไอ้นี่ย่อๆว่ะย่อๆว่ะ ไอ้คนนี้มันอยากจุก อยากแบกหน้าให้ทีมเฮ้ยเพื่อน อันนี้ไม้รอบยาวอ่ะเข็ดอะไรไหม หลอกไฟมาก่อนนะหนึ่งเอ ชวบชวบนี่ <laughs> หลงไฟตี ชาร์จตีอยู่แล้ว ถ้าไปแบบรอเดินตีนี่ชิบหายแล้วนะ โอเค ผมเจอหลุมมานะหลุมอยู่ทางยาวนี้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ผมโมลี่แหละ เดี๋ยวนะโมลี่ทันไหมเดี๋ยวนะหลุมถ้าผมโมลี่จะทันไหมเนี่ย เช่ได้อยู่ เดี๋ยวเราอ่าทำการ วางหลุมที่หน้าประตูนะแล้วก็ใครมาเปิดนี่โดน โดนทุกคนโดนทุกคนเดี๋ยวไม่วางไม่ได้เนี่ยเดี๋ยว หน้าประตูวางหลุมไม่ได้โอเค ได้ไหมเนี่ยขนาดเนี้ยเอ๊ะวางไปใกล้กัน นี่ไงผมเจอล่าละ มาคนนี้มันจะถอดเราเทปผมวะเอ๊ะหรือว่าแค่เดินผ่านก็ไม่รู้อะ นี่ไงอยู่นี่ วัดดี น้องคนนี้เธอกดตายยากเลยอะ เอาจริงเมื่อกี้ไม่โดนนะคือกัดจะง้างขู่เฉย อีไม่ได้ โตตามมาเลยมาดิ ไม่ได้เพื่อนไม่ได้ไม่ไม่ได้ เดี๋ยวเนี่ยนะลูกเอง ลูกเองกี่คนวะเนี่ยเอ๊ะผมเอาคนนี้แขวนเลยนะแล้วก็ยังไม่โมลีอะถ้าโมลีเขามาลงหลุมแน่อยากแอนิเมชันโมลีมันนานนานเดี๋ยวเราไป เฝ้าหลุมเลยฮะ ฉีมา เราจะปฏิบัติการคุมประตู ห้ามใครเปิดอะมีแบบรู้หมดพังหลุมก่อนเลย อีกประตูหนึ่งโอ้โหอยู่ยั่งไกลยังดีมีหลุมอยู่ใกล้อยู่นะ ทันปะเนี่ยมุดไปเลยฮะมีหลุมอยู่ใกล้อยู่ เปิดประตูเลยปะเนี่ย เห็นไหม เอ้ยวางหลุมหน่อยเออ มาผมก็จะคุมอยู่สองประตูเนี่ยไม่รู้ว่าออร่าเนี่ยมันตรวจถึงปะนะรู้สึกเหมือนมันจะ nerf เรื่องระยะ ตรวจจับด้วย ไปเยอะโคตรอยู่นะ ไม่ไม่มี เฮ้ยผมก็จะวาดแบบไปกลับไปกลับอยู่เนี่ยอันนี้จะเนียนจนโลกล่มสลายไหมไม่ได้เหิมพอไปกลับไปกลับ เจมัน คือผมก็ไม่ไปไหนก็จะอยู่แถวนี้แหละ เหมือนเขาจะมีอีโก้ระดับหนึ่งเลยเนี่ย เหมือนไม่ยอมให้ผมเจอ คือจะเนียนจนโลกล่มสลายสุดจัดใช่ไหม คือมันเสียเวลาเนี่ยไม่ไม่ยอมให้ผมเจอวะเนี่ยมาใครก็เปิดประตูไม่ได้มาเดเดี๋ยวโอ้โหนี่ไงเจอแล้วน้องเนียคาสัน อยู่แมทเอลทีนะ อยู่กลางแมปอะอันนี้จะวนวะ มา น้องเนียลงไม้ไหม เขาไม่ยอมผมโมลีด้วยเนี่ย อีโก้จัดจัด อีตายากตายากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอโมลีหน่อย โอ้โหเอาเอามาเดี๋ยวใช้ไม่คุ้ม มา เดี๋ยวโมลีหน่อยโอเค เท่จังเลยอะเกมมันจะยืดเยื้อเดี๋ยวเราเน้นแบบ คุมโซนเนาะโอ้แล้วแต่ไม่ตันเลยนะโอเคอะครับ จี จี แล้วกัน
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっと呼ぶから。うつむいたこの。